ผลการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศของแบดมินตันรายการซิปูตราฮานอยยูเน็กซันไรเวียดนามอินเตอร์เนชั่นแนลชาเลนจ์ 2025 ซึ่งเป็นผลการแข่งขันของวันอาทิตย์ที่ 30 มีนาคม 2568 โดยจัดขึ้นที่กรุงฮานอย สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม เป็นรายการระดับอินเตอร์เนชั่นแนลชาเลนจ์ชิงเงินรางวัลรวม 17,500 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 600,000 บาท คู่แรก ประเภทคู่ผสม ทังชอนมาน จับคู่กับ อือสือเยา คู่มือวางอันดับ 5 ของรายการและคู่อันดับ 81 ของโลกจากจีนฮ่องกง เอาชนะ จิมมี่หว่อง จับคู่กับ ไล่เพยจิง คู่มือวางอันดับ 7 ของรายการจากมาเลเซีย 2-0 เกม ด้วยคะแนน 21-19 ทั้ง 2 เกม คู่ที่ 2 ประเภทหญิงเดี่ยว พิงค์พิชามนโอภาสนิพัฒน์มืออันดับ 89 ของโลกจากประเทศไทย แพ้ให้กับ มินามิสุอิสุ มือวางอันดับ 2 ของรายการและมืออันดับ 42 ของโลกจากญี่ปุ่น 0-2 เกม ด้วยคะแนน 11-21 และ 9-21 คู่ที่ 3 ประเภทชายเดี่ยว ก๊กจิงฮง มืออันดับ 86 ของโลกจากมาเลเซีย แพ้ให้กับ ภูริภูริทัศน์อารี มืออันดับ 204 ของโลกจากประเทศไทย 1-2 เกม ด้วยคะแนน 21-23 21-17 และ 15-21 คู่ที่ 4 ประเภทหญิงคู่ ฮินะโอซาวะ จับคู่กับ อาการิสโต คู่อันดับ 174 ของโลกจากญี่ปุ่น เอาชนะ ชือหยาชิง จับคู่กับ ซ่งอยู่เฉียน คู่มือวางอันดับ 6 ของรายการและคู่อันดับ 75 ของโลกจากจีนไทเป 2-0 เกม ด้วยคะแนน 21-13 และ 21-12 และคู่ที่ 5 ประเภทชายคู่ เหงียนดินฮัวอัง จับคู่กับ ทันดิ่งหมัง คู่อันดับ 139 ของโลกจากเวียดนาม เอาชนะ คาซึกิ ชิบาตะ จับคู่กับ นาโอกิยามาดะ คู่มือวางอันดับ 4 ของรายการและคู่อันดับ 80 ของโลกจากญี่ปุ่น 2-1 เกม ด้วยคะแนน 21-19 15-21 และ 21-15 สำหรับผู้ที่ได้แชมป์ในรายการนี้จะได้รับคะแนนสะสมเพิ่ม 4,000 คะแนน ส่วนรองแชมป์จะได้รับคะแนนสะสมเพิ่ม 3,400 คะแนน ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนช่องของเราในทุกช่องทาง ขอบคุณที่รับชมครับ